กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสไตล์คุณก้องที่ตกกันนะครับ ก็วันนี้ก็จะมากับ การโปรโมท channel เหมือนเช่นเคยใน EP 3 โอ้โหหูกูวิ่งเลย ทุย วิ่งอยู่ดี อ๋อ โอเคนะครับ แล้วก็มาอยู่กับใครวันนี้อยู่กับคุณนายซ่า8432นะครับ พี่เขาคนนี้เขาก็เป็นแบบคนที่ดังอยู่นะ คนติดตามเขาเท่าไหร่94 คนเลย ผมแค่62เอง ช่างเถอะ ก็มาดูกันนะครับว่าเขาลงคลิปอะไรมาบ้าง มาดูตั้งแต่คลิปแรกเลย การเกิดหมู่บ้าน NPC กลางน้ำ การผสมใช้ ไข่ให้ได้ ธาตุลมลาย แค่นี้ แล้วก็อะไรน่าสนใจ แอปอัดหน้าจอ ระดับ HD ไม่ต้องรู้ เฉพาะอะไร นี่มาดูของรายละเอียดของเขาได้เลย เขาลงไว้เยอะ โอเค มา ก็พี่เขาคนนี้เป็นคนแบบ ที่เขาแบบดังดังมาก ดัง ดังอยู่ ก็มาดู อันไหนดีวะ ที่เขาทำ ลองกล้องใหม่อะลองดูสิ ปูอย่างลื่นเลย สุดยอด ไป เราเขามีอินโทนไหมวะ นี่ไง ดูอินโทนเขากันนะครับ โหเฟี้ยวกว่าผมอีก อ๋อไปปรับอะไร ลองไปดูดิเขาปรับเท่าไหร่สูงสุด360 p ก็อ่ะ แค่นั้นที่จะมาโปรดให้เขานะ ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ